สวัสดีจ้ะทุกคนป้านัทนะ วันนี้ป้านัทจะทำคัพเค้กเอาใจคนไม่มีตู้อบ เป็นสูตรที่แบบว่านึ่งก็ได้ แล้วก็อบก็ได้ เนื้อฟูดี อร่อย มาเริ่มขั้นตอนแรกป้าเตรียมไข่2ใบ แล้วก็น้ำตาลทราย ตีให้ไข่ขึ้นฟู ประมาณนี้ป้าตีไป5นาทีได้ จากนั้นป้าก็จะเติมน้ำมัน แล้วก็นมสดลงไป ตีพอเข้ากัน เตรียมร่อนแป้ง ผงฟูแล้วก็น้ำตาลวานิลาร่อนลงไปรวมกัน ตี speed ต่ำก่อนแล้วก็เลื่อนเป็น speed กลาง ตีพอส่วนผสมเข้ากันดี ถ้าตีนานเกินไปส่วนผสมจะเหนียว จากนั้นป้าก็จะเติมน้ำไปนิดหน่อย 2 ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากัน ป้าใช้ถ้วยกาแฟทาด้วยเนยทาให้ทั่วเลย หลังจากนั้นป้าก็จะเคลือบด้วยน้ำตาล เคลือบให้ทั่วเหมือนกัน เพราะเวลาเราไปนึ่งอะน้ำตาลก็จะละลายเป็นน้ำ มันจะทำให้เราล้างถ้วยง่าย ตักส่วนผสมใส่ลงไปเกือบครึ่งอะหลังจากนั้นป้าจะเติมเนยถั่วลงไป 1 ช้อนชา ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แล้วตักส่วนผสมมาปิดข้างบนอีกประมาณ3 ใน 4 ถ้วย ใช้มือรูดส่วนที่เกินน่ะทำความสะอาดปากถ้วย เรียงลงในหม้อแล้วเติมน้ำร้อนสูง 2 นิ้ว ฝาหม้อหุ้มด้วยผ้า จากนั้นเราก็เอาไปนึ่งไฟกลาง 15 นาที หน้าตาก็สวยงาม อบแบบเติมน้ำร้อนลงในถาดสูง 2 นิ้ว อบไฟบนล่างอุณหภูมิ 180 องศา อบไป 20 นาที โรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่งเล็กน้อย ช็อกโกแลตป้าไม่ยอมขึ้นมาเลยลงไปอยู่ข้างล่างถ้วยหมด ป้าจะผ่าดูข้างในสิว่าเป็นยังไงมั่ง ข้างในเหรอก็เหมือนขนมอบทั่วไป เหมือนคัพเค้กทั่วไป ฟูนิ่ม ป้าจะให้ดูเนื้อข้างในเค้ก คัพเค้กที่ป้านึ่ง เนื้อฟูมากเลยนะ อันนี้นึ่งนะ ก็คือสูตรนี้ที่ป้าทำให้ดูเนี่ยก็คือโอ้โพรงอากาศเยอะ นึ่งก็ได้อบก็ได้ จะเห็นว่าเนื้อข้างในฟูมาก เอาใจคนที่ไม่มีตู้อบ แล้วก็ชาอีกหนึ่งแก้ว อากาศข้างนอกมันเย็นกินให้ร่างกายอบอุ่น หวานกำลังดี คลิปนี้ป้าก็ขอจบ คลิปแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปป้านัทก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ป้าด้วย สวัสดีค่ะ